มาสิงคโปร์รอบที่แล้วก็ปรากฏว่ากินจนน้ำหนักขึ้นมา 2 กิโลค่ะ รอบนี้ก็เลยหาตัวช่วยว่าเออยังไงก็ต้องมากินอยู่แล้ว แล้วแฟนฉันก็คือพาไปกินเก่งเหลือเกิน ดูดิแฮมเบอร์เกอร์ 6 ชิ้นแต่มา 4 คนไหนจะอาหารอย่างอื่นอีก แล้วสายฝนก็เป็นคนที่ชอบใส่ชุดรัดติ้วนะคะ ดูใส่ชุดเดรสเวียดนามแต่กินเก่งมาก เราก็เลยหาวิธีว่าจะทำยังไงให้พุงไม่ออกเวลาใส่ชุด ก็เลยพกดีท็อกลำไส้มาด้วยค่ะรอบนี้ น้ำหนักจะได้ไม่ขึ้น Lifetech Fiberry ตัวนี้นะคะ ก็คือจะช่วยดีท็อกล้างสารพิษในลำไส้ กินก่อนนอนของทุกวันค่ะ เอาจริงๆ คือตื่นนอนมาวิ่งเข้าห้องน้ำอย่างไวค่ะ ดูดิแฟนชอบซื้อขนมมาตุนน่ะ ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ พกมากินที่สิงคโปร์จริงๆ ค่ะ นี่หลักฐาน
รสชาติคือดีอร่อยไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีไขมัน
มีใยอาหารตั้ง 12,000 มิลลิกรัม คือดีมากเลย เพราะมาสิงคโปร์อ่ะไม่ค่อยกินผักกินแต่มาล่ากินแต่เนื้อย่าง อันนี้ก็คือแบ่งเพื่อนเป็น1ซอง เพื่อนบอกท้องผูกค่ะ ก็คือฉันพกมาเผื่อทุกคนแล้วมีขนาด 5 ซองกับ 10 ซอง และล่าสุดเขาออกขนาดใหม่ค่ะ ซองเล็ก 3 ซองกับ 1 ซองสำหรับคนอยากลองทานค่ะ ซื้อออนไลน์ได้ที่แอปฟ้าแอปส้มหรือร้านขายยากรุงเทพใกล้บ้านเลย